รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการมอบรางวัลแด่ครูที่ได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติจากคุรุสภาเนื่องในวันครู สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการร่วมกิจกรรมคารวะครูอาวุโสเนื่องในโอกาสวันครูครั้งที่ หกสิบแปด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งในปีนี้ได้เชิญคุณครูอรพันธ์หนูราชครูผู้สอนวิชาภาษาอังกฤษรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย จากนั้นพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลต่อหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ได้แก่เข็มพระราชทานจารึกพระนามาภิไธยย่อกวแก่ผู้ได้รับรางวัลครูภาษาฝรั่งเศสดีเด่นจำนวนสองคน และมอบรางวัลของคุรุสภาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวนสี่รางวัล หกสิบสาม คนดังนี้ รางวัลครูผู้สอนดีเด่นจำนวน ยี่สิบเจ็ด คน รางวัลผลงาน หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง นวัตกรรม จำนวน ยี่สิบสาม คน รางวัลผลวิจัยของคุรุสภาจำนวน ห้า คน และรางวัล Next Generation Teacher Award สองพันยี่สิบสาม จำนวน แปด คน นอกจากนี้ยังมีรางวัลพระพฤหัสบดีระดับประเทศประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน ยี่สิบ คน รางวัลครูดีในดวงใจจำนวน สามสิบเจ็ด คน และเครื่องหมายเชิดชูเกียรติครุสดุดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน เก้าร้อยห้าสิบหก คน ด้านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนได้กล่าวว่าขอแสดงความชื่นชมยินดีกับครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านที่ได้รับเกียรติและความสำเร็จในครั้งนี้ การที่ท่านได้รับรางวัลในครั้งนี้ย่อมสะท้อนได้ว่าท่านได้ทำความดีจนเป็นที่ยอมรับขอให้ทุกท่านรักษาและพัฒนาตนเอง และสิ่งที่อยากจะฝากไปถึงผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาคือการจัดงานวันครูในครั้งนี้ได้กำหนดหัวข้อว่าครูดีสอนดีศิษย์ดีเรียนดีมีความสุขจากหัวข้อเราทุกคนต่างตระหนักถึงความสำคัญของตัวท่านเองได้ว่าท่านคือผู้เป็นจุดเริ่มต้นของคุณภาพการศึกษาค่ะ